สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2023 กันอีกครั้งนะครับ ถามว่า มนุษย์เราต้องทำบาปกี่ครั้งถึงจะเป็นคนบาป ท่านคิดว่าคำตอบคืออะไรครับ โดยพื้นฐานความคิดของมนุษย์ ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าทำหลายๆ ครั้งไม่ยอมกลับใจใหม่เสียที หรือทำแค่ครั้งเดียวก็บาปแล้ว ซึ่งคำตอบเหล่านี้เป็นการตัดสินจากการมองเห็นจับต้องได้ แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว พระองค์ทรงตัดสินตามความจริงในโลกวิญญาณเท่านั้น คำตอบที่ถูกต้องของคำถามนี้ก็คือ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะความจริงคือ มนุษย์เราเป็นคนบาปโดยกำเนิด เกิดมาเป็น มาจาก DNA ทางวิญญาณที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะตัดสินอะไรก็ตามที่เราเห็นตามการกระทำที่เห็นได้ เพราะเราตาบอดทางวิญญาณ ความจริงในถ้อยคำพระเจ้าบอกเราว่า ปัญหาของมนุษย์อยู่ที่วิญญาณภายในที่ตายจากพระฉาย ความดีงามของพระเจ้า ไม่ใช่การกระทำภายนอก พระเจ้าจึงตรัสว่า มนุษย์นั้นมองที่ภายนอก ดูที่การกระทำแต่เราพระเจ้าดูที่วิญญาณภายใน ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 20 ได้บอกว่า ฉะนั้นไม่มีใครได้ชื่อว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยการรักษาบทบัญญัติ การกระทำดีละชั่ว บทบัญญัติเพียงแต่ทำให้เรารู้ตัวว่ามีบาป เป็นคนบาป พระเจ้าประกาศความจริงให้มนุษย์รับรู้ว่า มนุษย์สืบเชื้อสายทางร่างกายและวิญญาณด้วย ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์ เราอยู่ในพ่อก่อนหน้านั้น อยู่ในปู่ ในทวด ในชวด ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงบนสุด ก็คืออยู่ในอาดัม เราได้ลักษณะทางร่างกาย มี DNA ทางกายภาพเหมือนพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย DNA ทางวิญญาณก็เช่นกัน อดัมบรรพบุรุษเป็นบาป เราก็เป็นบาปด้วย อดัมตายจากพระเจ้า เราก็ตายจากพระเจ้าด้วย อดัมถูกพิพากษาลงโทษ เราก็ถูกพิพากษาลงโทษด้วย เหล่านี้คือรากเหง้าของปัญหาทั้งปวงของมนุษยชาติ คือกำเนิดมาด้วย DNA ทางวิญญาณที่ตายจากพระเจ้า ตายอยู่ในอดัม ตายอยู่ในบาป สมมุติว่าคนกำลังหัวใจวายตาย เพราะพฤติกรรมการทานอาหารที่ไม่ถูกต้องและไม่ออกกำลังกาย แล้วเราก็รีบวิ่งไปเอาคู่มือการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีมาอ่านให้ฟัง มาสอนเขา ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย สิ่งที่เขาจำเป็นต้องมีต้องได้รับในขณะที่ตายอยู่นั้น ไม่ใช่การพัฒนาอุปนิสัยความประพฤติให้ดีให้ถูกต้อง แต่เป็นชีวิตการเป็นขึ้นจากความตาย การบังเกิดใหม่ หลักการของข่าวประเสริฐในพระเยซูคริสต์ของคริสเตียนก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้ประกาศเน้นถึงการพัฒนาอุปนิสัย และความประพฤติให้ดีขึ้นก่อน แต่ประกาศเน้นถึงการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ได้เกิดขึ้นในพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือการตายจากตัวเก่าที่เป็นคนบาป การได้รับชีวิตใหม่ การเป็นขึ้นจากความตาย การเกิดใหม่ในวิญญาณ หลักการของข่าวประเสริฐในพระเยซูคริสต์ของคริสเตียน คือการรักษาสิ่งที่เสียหายสูญเสียไปในอดีต ในบรรพบุรุษในอาดัมให้กลับคืนสภาพดี และข่าวดีที่สุดคือ พระเยซูคริสต์ได้กระทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว 2,000 ปีมาแล้ว เพียงแค่เปิดใจต้อนรับสิทธิของท่านเท่านั้น อัศจรรย์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นภายในวิญญาณท่านทันที พระเจ้าอวยพรครับ